สวัสดีครับ มิงเสสาคนหากินไกลเขตครับผม มื้อนี้ครับได้อาหารพื้นบ้านนะครับ เป็นใบมะน้อยนะครับผม นี่พี่น้อง <coughs> จะเป็นใบแบบนี้นะครับผม ได้มากะละมังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปเก็บยานางมาใส่จักหน่อยนะครับ นี่ เป็นใบแบบนี้เด้อ มีขนพร้อมนะครับผม ถ้าซุมบ่มีขนนั้นบ่แม่นของแท้มันเพิ่นว่า นี่พี่น้อง ใบแท้มันจะมีขนพี่น้องนี่ ต้มปลาป่นใส่นะครับ พี่น้อง นี่จะเก็บบักพริกกับบักแข้งนะครับ แข้งขม ก็จะเป็นแข้งขมแล้วก็พริกหน่วยนะครับ ถ้าให้ดีก็มีถั่ว มีถั่วใส่นำนะครับนี่พี่น้อง มีถั่วใส่นำให้ดี เดี๋ยวพาไปต้มปลาป่นครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย นี่นะครับผม ก็จะเป็นปลาดุก ปลาดุกเลี้ยงนะครับ ปลาดุกเลี้ยงเองนะครับผม พี่น้อง ก็จะป่นใส่ นี่ครับพี่น้อง จะใส่ปลาแดกนำนะครับ เปิดบ่ได้ หม้อไฟ ใส่ปลาแดกนำ นี่ครับผม ของแท้ต้องมีหนอนนะครับ เอาโตมันใส่นำพี่น้อง นี่ ใส่จ่องใหญ่ๆเลยนะครับผม ก็จะมืดๆเนี่ย ใส่น้ำจักหน้อยนะครับ นี่ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นยานางนะครับผม เก็บยานาง ใส่ยานาง ภาษาไทยเอิ้นอิหยังบุ นี่พี่น้อง บ่มีแฟลช มันขายแรงแล้วนะครับผม ก็จะออกมืดๆจักหน่อย นี่พี่น้อง นี่ ใบยานางนะครับผม ก็จะปนต้นมะเขียบ จักอันใดใบมะเขียบ จักอันใดใบยานางพี่น้อง เอาไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นยานางนะครับผม ใบยานาง นี่พี่น้อง นี่ครับผม ย่านาง เราก็จะผสมกันลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการล้างก่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ทำการล้างเรียบร้อยนะครับผม นี่พี่น้อง ใบข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาหารแลงนะครับผม นี่พี่น้อง จะเป็นต้มปลานะครับ ต้มปลาดุก ต้มปลาดุก ต้มหม้อปลาแดกนะครับผม โอ้ บ่ได้เอาก้างปลาแดกออก สุดยอดเลยนะครับ กับมื้อนี้ก็ไปสวนมานะครับ ได้ฮอดบักนัดมานะครับพี่น้อง สับปะรดนะครับ สับปะรด จะเป็นสับปะรดบ้านๆ นะครับ เป็นสับปะรดพื้นบ้าน นี่พี่น้อง บักนัด โอ้ ก็ได้มาเบิดซุอย่างซุแนวครับ ผักเกษตรก็ได้มาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหนังงัวดอกนี่ หนังงัวถุงละ 20 บาทนะครับ เพิ่นเอามาขายให้ เมนูมื้อนี้ก็มีตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่งนำพี่น้อง นี่ครับผม ตำบักหุ่งนำพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็สิลาบหมาน้อยนำพี่น้อง เดี๋ยวนี้เราก็รอซะก่อนนะครับ ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่ทันมาจากนานะครับ คันเฮาคั้นไว้มันสิเป็นโตนะครับ พี่น้อง ก็ถ่าเพิ่นซะก่อน เฮาก็ต้มปลาถ่านะครับ นี่ต้มปลาก็สุกแล้วนะครับผม โอ้ ไข่ตัวนี้ ปลาไข่พี่น้อง ปลาดุก มันไข่ ไข่เต็มท้องเลย นี่ครับพี่น้อง เราก็จะทำการป่นปลานะครับ นี่ โอ้ ปลาดุกไข่ นี่ล่ะ เหลือแต่หัวมัน นี่พี่น้อง ป่นใส่เลย ไข่มัน อู้ ไข่ ร้อนๆ นะครับ ใส่ลงไปเลย นี่พี่น้อง คนเผ็ดๆ พี่น้อง นี่ พริกใส่ลงไป นี่ผงนัว ผงนัวใส่ลงไป ใส่หยังอีก น้ำมันนะครับ นี่ น้ำหม้อปลาแดกนะครับ เทลงไปเลย นี่พี่น้อง นี่คนเลยจังหน่อย นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่พี่น้อง เราก็จะเตรียมเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแข้งขม บักเขือคืน พริกหน่วย หอม บักเขือพวงนะครับ แข้งบ้านนะครับ นี่พี่น้อง หลายอย่าง นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะใส่หมาน้อยนะครับ นี่พี่น้อง ครับผม เราก็จะทำการขยำคั้นนะครับ คั้นให้มันเข้ากันเลยพี่น้อง ให้มันแหลก ใส่น้ำนิดนึงนะครับ น้ำนิดนึง เพราะเขาจะมีน้ำปนใส่น้ำอยู่ ทำการคั้นนะครับ นี่ครับผม จะทำการคั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เขาจะ โอ้ มันมีถั่วใส่น้ำพี่น้อง นี่ เครื่องปรุงเขาจะใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ บักถั่วใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่ เดี๋ยวเราก็เอาป่นลงเลยพี่น้อง การ นี่เราก็จะป่นลงเลยพี่น้อง ป่นลงนำ พอครับ เราก็ใส่หม้อปลาแดกนำจักหน่อยพี่น้อง ให้มันนัวนะครับ โอเคนะครับ ใส่จักหน่อย ห่ามันแซ่บ นี่ก็เป็นทำการแล้วๆ นะครับพี่น้อง เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ เฮ็ดแล้วเราก็ซิมเบิ่งนะครับ มันสุดยอดบ่ ซิมบ่วงใหญ่ๆ เลยพี่น้อง บ่ทันรู้รสชาตินะครับ เอาไหม นี่พี่น้อง โอ้ย แซ่บนะครับ ใช้ได้ ครับ กะแลงนี่กะอาหารโอซะนะครับผม อาหารพื้นบ้านนะครับ นี่พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันนะครับ แต่คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับผม มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ